สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะ และก็คลิปนี้เนี่ย เป็นคลิปพิเศษ คลิปพิเศษมากๆเลยครับเพื่อนๆนะ ใครที่เป็นสมาชิก ใครที่เป็น ผู้ติดตามในช่องผมนะครับ <coughs> ผมบอกก่อนหน้านั้นแล้วว่า บางจังหวะเนี่ยผมอาจจะเอาพระ นะครับ ที่มีอยู่เนี่ยนะหรือที่เคยลงคลิปไปแล้ว นะครับ เอามา ปล่อยให้เพื่อนๆได้เช่าบูชานะครับในราคาที่ สบายๆนะ ไม่เกิน 1,000 บาทไม่เกินหลักพันนะเอาเป็นว่าหลักร้อยต้นหลักร้อยปลายก็แล้วกันหรือร้อยกลางๆอย่างเงี้ย นะ คือสามารถจับต้องได้ นะครับแล้วก็นำเอาไปพุทธคุณเอาไปใช้ นะ เอาพุทธคุณไปใช้แล้วก็บางทีเนี่ยบางรุ่นเนี่ยก็เป็นอาจจะเป็นรุ่นแรกๆรุ่นหนึ่งอ่ะที่บอกว่า ในการเก็บรักษาหรือว่าในการนะครับ ที่เราจะ เช่าหาบูชาวัตถุมงคลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ เอาที่เราศรัทธา นะเอาที่เราศรัทธาถ้าเราศรัทธาอะไรแล้วเนี่ยหลวงพ่อองค์ไหนแล้วเกจิอาจารย์ท่านใดแล้วเนี่ย รีบเก็บเลยครับรีบเก็บและรีบเช่าหาบูชาไป นะฮะเอาไปใช้ให้เกิดพุทธคุณเอาไปใช้คุ้มครองตัวเราและครอบครัวเรา นะครับสำหรับวันนี้นะครับและก็คลิปนี้นะ ผมก็จะเอา พระเครื่องที่เคยทำคลิปไว้นะครับที่ผ่านๆมาเนี่ยนะ แล้วก็มีพรรคพวกหรือเพื่อนฝูงนะที่เป็นสมาชิกในช่องผมแล้วก็ คนทั่วไปก็ถามเข้ามาเหมือนกันว่าพี่มี จะมีการปล่อยให้เช่าบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย โอเค นะผมก็เคยบอกว่าถ้ามันมีจังหวะถ้ามันมี นะ สมาชิกติดตามพอสมควรแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะปล่อยเช่าและก็ราคาเนี่ย ก็จะอยู่ในเกณฑ์ เอาแบบว่าสบายๆในการเช่าหาบูชากันก็แล้วกัน นะใครมาก่อนใครได้ก่อนก็ถือว่าโชคดีไปนะครับเพราะว่าของมีจำกัดของมีน้อยนะโอเควันนี้เดี๋ยวเราเริ่มเลยเพื่อนนะครับวันนี้นะครับ เหรียญแรกนะครับเหรียญแรกนะครับนะ เหรียญแรกนะครับ อันนี้คือเหรียญหลวงพ่อกลวยนะวัดโฆสิตารามนะครับไปออกที่วัด นะไปออกที่วัดศาลา สร้างศาลาวัดปากน้ำน่าจะสุพรรณบุรีนะ ออก 2541 นะครับสวยมากเหรียญสวยมากเพื่อนๆเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้นะครับ ผมปล่อยให้เช่าอยู่750 บาทรวมค่าส่งด้วย750 บาทรวมค่าส่งด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับเดี๋ยวทัก add ไลน์เข้ามา add ไลน์เข้ามานะเดี๋ยวผมให้ไลน์ไว้นะครับ add ไลน์เข้ามาเห็นไหมฮะไลน์นะครับไลน์ของผมนะครับแล้วก็เบอร์โทรของผมหรือท่านอาจจะติดต่อในช่าง Messenger อะไรก็แล้วแต่ที่ท่านสะดวกติดต่อนะติดต่อเข้ามาครับ นะครับ นี่คือหลวงพ่อกลวยนะครับหลวงพ่อกลวยนะครับ เหรียญที่1นะครับเหรียญที่1นะครับหลวงพ่อกลวยนะครับนี่750 บาท750 บาทนะครับ นะครับ โอเคต่อไปครับต่อไปครับ มาทาง เป็นหลวงพ่อกลวยแล้วก็มานี่หลวงพ่อปรงครับหลวงพ่อปรงอันนี้ก็750 บาทนะครับ750 บาทเพื่อนๆนะ add ไลน์เข้ามาแล้วก็หรือว่าจดเบอร์โทรไว้นะครับ add ไลน์แล้วก็จดเบอร์โทรไว้นะครับเพื่อนๆก็จะได้นะ ก็จะได้แบบว่าติดต่อเข้ามาทางไลน์นะครับ add ไลน์เข้ามาสอบถามดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะโอเคครับเหรียญที่2ครับจะได้ไม่เสียเวลาวันนี้เอาสัก10 รายการพอ10 รายการพอ นะเดี๋ยวค่อยๆทำไปเรื่อยๆเพื่อเพื่อนจะได้ นะครับได้ของดีไปใช้อันนี้ก็คือเหรียญหลวงพ่อปรงเหมือนกันนะครับออกปี2540นะ เหรียญพวกนี้ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับถ้าใครอยากจะดูรายละเอียดดูอะไรดีๆก็นะ เนี่ยสวยครับสวยสภาพยังแบบว่า 80-90% นะครับไม่ผ่านการใช้เลยนะ ผมไม่เคยใช้เลยและเก็บก็เก็บไปในอัลบั้มเลย นะครับอันนี้ก็750 บาทครับ750 บาทครับเหรียญที่2นะครับ750 บาทนะหลวงพ่อปรง ครับ รายการที่3ครับรายการที่3ครับนะครับ เป็นหลวงพ่อหนูจันนะรุ่นแรกนะรุ่นนี้รุ่นแรกนะครับสวยๆอย่างนี้เลยสวยๆอย่างนี้เลยใครสายใต้สายนครนะ ใครสายใต้สายนครนะครับสายใต้นะครับ วัดอำเภอชะอวดนะจังหวัดนครศรีธรรมราชท่านเป็นเกจิดังมากนะเหรียญนี้ก็750 บาทเหมือนกันครับ750 บาทนะ750 บาทนะครับใครจองก่อนได้ก่อนนะครับใครจองก่อนได้ก่อนครับเหรียญนี้ผมน่าจะมีอยู่ประมาณสัก10 เหรียญน่ะนะอันนี้750 บาท750 บาทเพื่อนๆนะเห็นไหม3 รายการละ3 รายการละ นะ ต่อไปครับต่อไปครับ ต่อไปครับ อันนี้ก็เหรียญรุ่นแรกครับที่สวยเพื่อนๆที่สวยนะออกปี 40 เหมือนกันนะครับวัดหาดอาสาเนี่ยจังหวัดชัยนาทนะครับที่สวยนะรุ่นหนึ่งเห็นไหมครับรุ่นหนึ่งนะ อันนี้ก็750 บาทเพื่อนๆ750 บาทนะครับ750 บาทนะ เพื่อนๆเห็นไหมครับเห็นไหมครับ สนใจรีบทักเข้ามาเลยนะสนใจทักเข้ามาใครมาก่อนได้ก่อนนะใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ750 บาทบางเหรียญถ้ามันมีซ้ำก็จะบอกว่ามีซ้ำ นะครับส่วนใหญ่จะใช้เป็นคำว่ารุ่นแรกรุ่นแรกให้เพื่อนๆนะครับรุ่นแรกเล่นเพื่อนแล้วก็เป็นพระที่สวยๆนะไม่สวยไม่ขายไม่สวยไม่ขาย นะครับไม่สวยไม่เอามาปล่อยนะครับถ้าไม่แท้นะครับคืนเงินให้10 เท่านะครับผมรับประกันว่าถ้าไม่แท้รับของไปแล้วมันไม่ใช่มันไม่ตรงมันไม่ถูกตามที่เราจองเราได้เนี่ย นะครับ อันเนี้ยนะ ผมยินดีคืนเงินเต็ม 100% นะครับอันนี้ก็ต่อมาครับเหรียญที่ต่อมาครับเหรียญที่5นะครับเหรียญที่5เหรียญที่5เนี่ยนะครับ นะอันนี้ก็เป็นรุ่นหนึ่งเหมือนกันครับรุ่นหนึ่งเหมือนกันนะครับเป็นทางใต้นะ เป็นวัดทางใต้นะครับ นะครับสวยมากครับสวยมากครับ นะเหรียญนี้ผมคิด750 บาทเหมือนกันครับ750 บาทนะเห็นไหมครับ750 บาท นะครับเหรียญต่อมาครับเหรียญต่อมาครับ เหรียญต่อมาครับ นะ เพื่อนๆได้พระดีๆแน่ๆนะพระดีแน่ๆนะครับเป็นรุ่นหนึ่งครับรุ่นแรกครับหายากครับ นะรุ่นแรกไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆนะครับหายากนะครับ หายากนะครับที่สวยไม่ได้นะครับ นะอันนี้ก็เหมือนกันครับไปพิจิตรครับนะครับเป็นลูกศิษย์ลูกหาทาง เมืองพิจิตรครับนะครับเป็นพระครูพิเศษธรรมรัตน์นะครับรุ่นที่หนึ่งเหมือนกันครับรุ่นที่หนึ่งเหมือนกัน750 บาทเหมือนกันครับรวมส่งครับ750 บาทนะครับรวมส่งครับนะเพื่อนๆดูนะพวกพระพวกนี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วเพื่อนๆ นะนี่ก็รุ่นหนึ่งเหมือนกันคิด750 บาทครับ750 บาท ผมเคยพูดนะครับว่าถ้าเมื่อไหร่ถ้าเพื่อนนะครับ นัดนะ ได้พระรุ่นแรกไปเนี่ยนะ คำว่ารุ่นแรกหรือว่าพระที่เป็นเกจิอาจารย์ดังๆเนี่ยนะครับ เป็นที่รู้จักเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องหายต้องห่วงหายห่วงได้เลยว่า นะ พุทธคุณนะครับแล้วก็โอกาสที่ราคาตลาดจะวิ่งขึ้นไปสูงๆนี่มีหมดเลยนะเพื่อนๆนะต่อไปครับเหรียญที่6ครับเหรียญที่6ครับ เหรียญที่6เพื่อนๆนะครับเห็นไหมครับหลวงพ่อท่านจันทร์นะครับเหรียญพ่อท่านจันทร์นะครับ อันนี้ไปทางใต้ครับ ไปทางใต้ครับนี่ก็รุ่นแรกเห็นไหมครับวัดน้ำน้อยนะวัดน้ำน้อยนอกเห็นไหมฮะสงขลาออกปี38นะครับพระอายุเยอะนะ30 กว่าปีแล้ว นะครับสวยสภาพอย่างนี้ครับ กริปเลยใหม่กริปนะครับใหม่กริป750 บาทเหมือนกันครับ ราคานี้คือ750 บาทนะครับรุ่นแรกๆนะครับเป็นผ้าสวยนะ ไม่เกินพันไม่เกินพันนะครับเพื่อนๆเก็บได้เลยเก็บได้เลยนะเก็บได้เลย นะครับ เอาต่อมาครับ ต่อมาครับ นี่ก็สวยครับ นี่ก็สวยนะหลวงพ่อกล่อมครับหลวงพ่อกล่อมครับ นะเห็นไหม สวยครับออกปี2538ครับหลวงพ่อกล่อมครับเห็นเพื่อนเห็นไหมครับ เพื่อนๆอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรืออยากจะดูเหรียญชัดๆคมๆกว่านี้นะครับ ก็ add ไลน์เข้ามาเพื่อนๆเห็นไหมครับ add ไลน์เข้ามา add ไลน์เข้ามาหรือโทรเข้ามาหาผมนะครับ โทรเข้ามาหาผมนะเห็นไหมครับสวยมากเลยครับนี่ก็750 บาทครับสภาพที่สวยอย่างนี้750 บาทครับ นะต่อไปครับต่อไปครับ ต่อไปครับเพื่อนๆครับ นะเพื่อนได้ของดีของที่สวยงามๆนะครับของดีๆของที่สวยงามๆนะครับ ต่อมาครับ ฮะ อันนี้ก็สวยครับอันนี้ก็สวยครับหลวงพ่อจีครับนาสุพรรณบุรีครับหลวงพ่อจีครับนะเขมโรครับสุพรรณบุรีครับ อำเภอสองพี่น้องครับออกปีลึกนะฮะปีลึกมาก2519ครับเหรียญนี้ก็750 บาทครับ750 บาทครับ เห็นไหมครับ750 บาทครับ นะเพื่อนๆเห็นไหม ไปเร็วๆมาเร็วๆนะครับ750 บาทท่านเพื่อนชอบเหรียญไหนองค์ไหนนะครับท่านเพื่อนก็บอกว่าชอบหลวงพ่อนั้นหลวงพ่อนี้นะดูไวๆนะครับดูเร็วๆนิดนึงนะจะได้มีหลายๆไหมครับหลวงพ่อจีครับหลวงพ่อจีครับ นะครับนะเห็นไหมฮะ เพื่อนชอบหลวงพ่ออะไรนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับเจอปุ๊บแคปหน้าจอไว้ก่อนแคปหน้าจอไว้ก่อนปุ๊บแล้วก็ส่งไลน์มาส่งไลน์มานะครับ750 บาทครับ เพื่อนเจอตัวไหนเพื่อนแคปไลน์ไปเลยแคปไลน์ไปว่าถ้าเพื่อนนะครับนะ แคปหน้าจอไว้ครับแคปหน้าจอแล้วส่งไลน์เข้ามา แคปหน้าจอไว้ส่งไลน์เข้ามาอันนี้ก็เหรียญ250 บาทเหมือนกันครับ ต่อไปครับต่อไปครับ นะเนี่ยรุ่นแรกทั้งนั้นเลยก็รุ่นหนึ่งครับรุ่นหนึ่งครับหลวงพ่อแปลงครับ เขาเรียกว่า M16 ไม่ได้กินเนื้อครับ M16 ไม่ได้กินเนื้อครับนะออกปี2531ครับนะครับรุ่นแรกครับรุ่นแรกครับเห็นไหมฮะสวยๆแดงๆอย่างนี้ครับ750 บาทเหมือนกันครับ750 บาทครับ นะครับ750 บาทเหมือนกันนะเพื่อนๆชอบเหรียญไหนชอบ องค์ไหนรุ่นไหนนะครับรีบเลยรีบเลยเพื่อนรีบเลยนะถ้าช้านะครับจะเสียโอกาสนะเพื่อนๆนะ ถ้าช้าเสียโอกาสนะครับเสียโอกาสนะครับบอกไว้ก่อนครับ นะครับเสียโอกาสครับคนอยู่สายไหนสายไหนรีบเลยรีบเลย นะ วันนี้นะครับเป็นคลิปพิเศษครับคลิปพิเศษนานๆจะทำให้เพื่อนๆทีนะ จะทำให้เพื่อนๆแต่ต่อไปก็อาจจะแบบให้เพื่อนๆได้รับพิจารณาและรับเช่ากันบ่อยๆนะ 2-3 วันอาจจะทำคลิปที 2-3 วันอาจจะทำคลิปทีอันนี้ก็เหมือนกันครับอันนี้เป็นพระดีปีลึกครับอันนี้ลูกศิษย์ของ นะศิษย์เอกของหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วเลยนะครับหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนี่คือศิษย์เอกของท่านเลยนะครับ เหรียญนี้เหรียญรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกนะครับ เหรียญรุ่นแรกนะครับที่สวยอย่างนี้นะครับ750 บาทเหมือนกันครับ750 บาทครับ นะครับ เพื่อนๆเจอแล้วเพื่อนรีบเลยนะเพื่อนๆชอบอันไหนแคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้ นะครับนี่คือรุ่นแรกนี่คือรุ่นแรกนะ คำว่ารุ่นแรกคือรุ่นที่แบบว่ายังไงมันหายากมันต้องเก็บนะครับ นะ มันต้องเก็บมันหายากนะครับ ครับอีกองค์ครับนะครับนี่ก็น่ารักน่ารักกำลังสวยเลยครับ อันนี้ก็รุ่นหนึ่งครับรุ่นแรกเหมือนกันครับรุ่นหนึ่งครับ นะเห็นไหมครับเขาเรียกว่าเหรียญหลวงพ่ออะไรครับหลวงปู่แช่มครับหลวงปู่แช่มอายุ97 ปีนะ วัดมะขามเฒ่าครับจังหวัดสงขลาอำเภอระโนดนะครับเนี่ย นะรุ่นหนึ่งเหมือนกันครับรุ่นหนึ่งหายากนะรุ่นหนึ่งหายากเก็บเลยครับถ้าเจอให้เก็บบ้านใครบ้านมันพระบ้านใคร นะครับท่านเจอบ้านใครก็เก็บเลยนะบ้านของตัวเองนะโอเค750 บาทเหมือนกันครับ ต่อไปครับต่อไปครับยังมีเหลือครับยังมีเหลือครับรุ่นแรกครับรุ่นแรกยังมีอีกครับยังมีอีกครับ รุ่นแรกยังมีครับไปทางอีสานครับไปทางอีสานนะต่อไปไปทางอีสานนิดหนึ่งรุ่นแรก นะเพื่อนๆดูครับเพื่อนๆดูครับนี่คือหลวงพ่อสุรินทร์นะครับเป็นหลวงพ่อสุรินทร์นะครับ นะสภาพอย่างนี้นะครับสวยๆนะครับนะเห็นไหมครับความคมชัดยังมีนี่ก็รุ่นหนึ่งเหมือนกันมหานิยมนะพระบ้านใครพระบ้านใครพระจังหวัดไหนของใครบ้านของใครนะครับใครเจอเก็บเลยนะครับอันนี้หลวงพ่อสุรินทร์นะครับ750 บาทเหมือนกัน750 บาทเหมือนกัน นะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆ750 บาทเหมือนกันอ่ะต่อครับไปต่อไปต่อเพื่อนไปต่อ นะ เอาเร็วๆเอาชัดๆนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากเพื่อนๆวันนี้นะเปิดใจใส่ไปเลย750 บาทรวมส่งครับรวมส่งครับถ้าไม่ได้พระตามที่ต้องการตามที่เป็นรูปนะ ก็ ผมยินดีคืนเงินให้ท่านเต็มนะเกิน 100% นะครับไม่มีหักไม่มีถ้าไม่ได้พระตามแบบตามรูปตามที่เรา ไลฟ์กันอยู่อย่างนี้นะครับ ตามที่ผมทำคลิปตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ นี่ก็รุ่นหนึ่งเหมือนกันครับ อันนี้พ่อครูจรัสครับ เหรียญเสือเผ่นครับ เห็นไหมฮะ สุดยอดครับเนี่ยทำนะ สภาพแบบคลาสสิกนะ เหรียญนี้ผมชอบนะ ชอบเพราะความคลาสสิกความเป็นธรรมชาติของการปั๊มอ่ะ เพื่อนเห็นดูดินะนี่เขาเรียกว่าธรรมชาติแล้วเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งครับ750 บาทเหมือนกันครับ สภาพอย่างนี้รุ่นหนึ่งผมขอ750 บาทแล้วกันนะเพื่อนๆทำคลิปใหม่ไม่เอาเกินพันไม่เอาถึงพันเอา750 บาทรวมส่งนะครับ รวมส่งนะครับ รวมส่งนะครับ ต่อมาครับเพื่อนต่อมาครับยังไม่หมดครับยังไม่หมดนะรุ่นแรกยังเหลืออยู่เยอะเลยเอารุ่นแรกไปก่อนรุ่นแรกไปก่อนนะต่อไปก็อาจจะเป็นรุ่นที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร รุ่นที่นะ มีประสบการณ์แต่รุ่นแรกแน่นอนแหละครับ ว่าเป็นของรุ่นแรกเนี่ยนะที่เคยคุยกันว่าจะเก็บจะสะสมเนี่ยต้องเป็นรุ่นแรกเท่านั้นนะครับ โอเคครับต่อมาครับเพื่อนๆครับ หลวงพ่อแคล้วครับนะน่าจะอยู่กทมนะอยู่ในกทมนี่ก็รุ่นหนึ่งครับ วัดยมโลกครับ วัดยมโลกครับ นี่ก็เก่งหลวงพ่อองค์นี้เก่งนะเก่งเก่งเก่งนะมีชื่อนะครับนะเข้าไปหาข้อมูลใน Google ได้เลย เข้าไปหาข้อมูลใน Google ได้เลยนะอันนี้ก็750 บาทเพื่อนๆนะครับ750 บาท ต่อมาครับเพื่อนต่อมาครับ เอาแบบเร็วๆเอาแบบเร็วๆนะ จะได้อัดบรรจุข้อมูลเข้าไปให้ได้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็เดี๋ยวเราก็จะได้นะต่อไปครับ อันนี้ก็รุ่นหนึ่งเหมือนกันรุ่นหนึ่งเหมือนกันครับนะเป็นทางใต้นะครับ เป็นทางใต้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็เก่งอันนี้ก็เก่งนะครับ หลวงพ่อท่านแก้วครับ หลวงพ่อท่านแก้วครับนะ750 บาทเหมือนกันครับ750 บาทเหมือนกันนะเห็นไหมครับ750 บาทเหมือนกันนะเพื่อนๆเจอเพื่อนๆต้องเก็บนะครับ เพื่อนๆเจอเพื่อนต้องเก็บนะครับ โอเค คลิปนี้ก็เอาประมาณนี้เพื่อนนะเนี่ยมีอยู่ประมาณสักอย่างเงี้ยครับ ใครชอบเหรียญไหนนะเพื่อนๆชอบเหรียญไหนเพื่อนๆก็แคปหน้าจอ แล้วก็ส่งไลน์เข้ามา หรือว่าโทรหาผมว่าเฮ้ยคุณธนเดชผมชอบรุ่นนี้รุ่นนี้ชื่อนี้ชื่อนี้นะบางทีผมอาจจะพูดเร็วไป แต่ว่าด้วยการที่ผมเคยทำรีวิวพวกนี้ไปแล้ว เคยทำคลิปหลวงพ่อต่างๆเนี่ยนะทำไว้แล้ว แต่ด้วยความที่ว่าอยากจะแบ่งปันที่สวยปีลึกๆหายากๆนะครับ ถ้าไม่เก็บตอนนี้ก็ไม่รู้จะเก็บตอนไหนแล้วเพื่อนๆนะเหรียญละ750 บาท เหรียญละ750 บาทครับ ถ้ารุ่นไหนถ้ามันมีซ้ำเพื่อนๆก็สั่งเข้ามาก็แล้วกัน ถ้าผมมีของก็ผมก็จะปล่อยไปให้ได้นะ องค์ไหนที่ผมมีของซ้ำๆกันบางหลวงพ่อเนี่ยมีซ้ำกันอยู่นะครับ รุ่นแรกเนี่ยนะ ก็สั่งซ้ำกันเข้ามา ซ้ำกันเข้ามา บางทีอยากได้ถ้าหมดแล้วก็คือหมด ถ้าใครได้จองก่อนหมดก่อนก็คือหมดนะครับ ถ้าคนไหนที่ จองแล้วโอนเงินเลย ผมก็ไปส่งของให้ได้เลยนะ ถ้าโอนเงินแล้วก็แจ้งที่อยู่ เดี๋ยวคุยกันในทางไลน์ดีกว่า ท่านชอบตรงไหนแล้วผมค่อยให้เบอร์บัญชีไป มันจะได้เป็นการส่วนตัวหน่อยนะครับ เป็นการส่วนตัวหน่อย ทุกเหรียญที่แจ้งวันนี้นะครับ ทุกเหรียญที่ทำไลฟ์ ทำคลิปวันนี้นะ 750 บาทพร้อมรวมส่งครับ 750 บาทรวมส่งด้วยนะ ถ้าคนไหนนะครับ คนไหนนะครับ อยากจะสั่งบางเหรียญที่บอกว่ามันมีเพิ่มก็สั่งเข้ามา สั่งเข้ามานะ บางทีผมหาได้ บางทีผมไปเจอเพิ่มเติมขึ้นมา ว่าอยากได้รุ่นนี้รุ่นนี้นะ เพื่อนๆก็แคปหน้าจอแล้วก็ทักไลน์เข้ามาคุยกัน ทักไลน์เข้ามาคุยกันนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อน คลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อน ขายของรุ่นแรกนะ ส่วนคลิปต่อไปก็ค่อยติดตามแล้วกันว่าจะเป็นรุ่นไหน เป็นเหรียญหลวงพ่ออะไร ยังมีอีกเยอะครับ รุ่นหนึ่งยังมีอีกเยอะ แล้วก็รุ่นที่มีประสบการณ์ รุ่นที่เป็นนะ ส่วนใหญ่ที่ผมทำคลิปไปนั่นแหละ เพื่อนๆก็จะได้เห็น แล้วก็เห็น แล้วก็จากบางคนก็อยากจะได้แต่ไม่รู้ราคา ไม่กล้าถาม วันนี้ก็เปิดให้รู้กันเลยว่า เออ ผมปล่อยประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ผมจะไม่ให้มันเกิน 1,000 บาทอะ เอาแบบสบายๆ เอาตามกำลังทรัพย์ เอาตามกำลังความสามารถ บางคนเนี่ย บางที 1,000 ก็เสียดายนะ มันเยอะไป ก็เอาประมาณนี้ 750 บาททุกเหรียญนะครับ 750 บาททุกเหรียญนะ ขายแบบว่านะ ปล่อยให้เช่าแบบว่าสบายสบายสบายนะครับ ท่านก็ไม่ได้นั่นมากนะ ไม่ต้องกังวลนะครับ ได้ของ 100% ของแท้แน่นอนนะ โอเคนะครับ คลิปนี้เอาประมาณนี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะรีบลงคลิปเลย สวัสดีครับ